สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุชพร้อมกับนิยายโรมานแนวทะเลทรายเรื่อง เดือนประดับทราย วันนี้เสนอเป็นตอนที่ สิบสี่ part หนึ่งค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ หลังพิธีการมากมายผ่านพ้นไป พันไม้ทรุดตัวลงนั่งให้หญิงสาวบาลาสองคนช่วยถอดเสื้อผ้า ใบหน้างามแจ่มจรัสมีร่องรอยอ่อนล้า ชายาจะอาบน้ำหรือจะนอนพักก่อนคะ ซันเดย์สาวน้อยหน้าตาน่ารักที่ชีคอมรานส่งมารับใช้เธอถามขึ้น อาบน้ำดีกว่าจ้ะ พันไม้ตอบ พร้อมกับรวบผมสั้นละต้นคอไว้กลางศีรษะ พวกเธอไปพักผ่อนเถอะ ที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการเอง ซันเดย์และมีอามองหน้ากัน พวกเธอสองคนได้รับคำสั่งมา ให้ดูแลชายาท่านชีคอย่างดี แต่เมื่อถูกไล่เป็นครั้งที่สอง สองสาวก็จำใจย่อตัวทำความเคารพและเดินจากไป พันไม้ถอนหายใจรู้สึกโล่งอก ตั้งแต่เธอตัดสินใจแต่งงานกับชีคอมราน ไม่เคยเลยสักครั้ง ที่เธอจะมีโอกาสได้อยู่คนเดียวอย่างสงบ เธอต้องเรียนรู้และศึกษาวัฒนธรรมและธรรมเนียมปฏิบัติของที่นี่ จนปวดหัวปวดตาไปหมด เฮ้อ สบายที่สุด เธอเอ่ยดังๆคนเดียว ขณะก้าวลงอ่างใหญ่ยักษ์ในห้องน้ำ หญิงสาวเอนกายพิงศีรษะกับขอบอ่าง ดวงตาคู่สวยปิดสนิทราวกับกั้นความเป็นจริงรอบตัวออกไปจากชีวิต สายน้ำอุ่นช่วยขับไล่ความเหนื่อยล้า และทำให้เธอผ่อนคลาย พันไม้หลับตาเพลิน จนไม่รู้ว่าตัวเอง เผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ มาสะดุ้งตื่นเมื่อจู่ๆตัวเธอก็ลอยละลิ้วขึ้นมาจากผิวน้ำ ทันทีที่ลืมตาก็เห็นใบหน้าบึ้งตึงเคร่งเครียดของสามีหมาดๆ เมื่อสายตาปะทะกับแผงอกแข็งแกร่ง สมองอันมึนชาก็เริ่มประมวลผล เธอกำลังอาบน้ำอยู่ และเปลือย พันไม้รีบยกมือปิดทรวงอกและดิ้นเต็มแรง แต่อ้อมแขนแข็งแกร่งกลับรัดแน่นยิ่งขึ้น เมื่อดิ้นไม่เป็นผล เลียวปากสีกุหลาบก็ทำงานทันที เฮ้ย ทำอะไรน่ะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้ชีกบ้า ชีกลามก ชีกโรคจิต หุบปาก อมรานตวาดเสียงเข้ม ใบหน้าแม้จะเครียด แต่พันไม้สังเกตว่ามันซีดนิดๆ คิ้วเรียวขมวดยุ่ง ก็ทำให้นึกสงสัย คุณมายุ่งอะไรด้วย แค่ความเป็นส่วนตัวแค่นี้ก็ให้กันไม่ได้ เธอตอบว่า ความเป็นส่วนตัว ชีคหนุ่มคำรามก้อง ราวกับเสือที่ตรงเข้าขย้ำเหยื่อโดยไร้ความปราณี เขาโยนหญิงสาวในอ้อมแขนลงบนเตียงโครมใหญ่ พันไม้จุกอยู่ครู่หนึ่ง แต่เมื่อนึกถึงสภาพเปลือยล่อนจ้อนราวกับเด็กแรกเกิดของตัวเอง ก็รีบกลิ้งไปดึงผ้าห่มมาคลุมตัว เธออายจนตัวแดงหน้าแดงไปหมด เกิดมาในชีวิตนี่เป็นครั้งที่สองที่ชีคอมรานเห็นเธอในสภาพเปลือย อวดเก่งเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเกือบจะจมน้ำตายยังไม่รู้ตัว จมน้ำตายเธออุทานฉันแค่แช่น้ำอยู่ในอ่างและนอนหลับตา คำพูดต่อมาถูกความจริงกลืนหายเข้าไปในลำคอเพราะหลังจากหลับตาและคิดอะไรเลื่อยเปื่อยพันไม้ก็จำไม่ได้แล้วรู้สึกตัวอีกทีก็ถูกชีคหนุ่มอุ้มขึ้นมาจากน้ำใช่หลับตาและนอนหลับในอ่างน้ำเธอเสียสติไปแล้วเหรอพันไม้ เขาพูดขึ้นน้ำเสียงพุ่งพล่าน ถ้าผมไม่เข้ามาพบซะก่อนนึกดูว่าคุณจะอยู่ในสภาพไหนฉันแค่เหนื่อยไม่ได้ตั้งใจจะหลับซะหน่อย พันไม้ไม่อาจเถียงคำพูดของเขาได้เพราะว่าเขาพูดถูกทุกอย่างแต่ก็ยังไม่วายพูดแก้ตัว คุณก็เป็นซะแบบนี้ คนที่ผมส่งมาดูแลคุณคุณก็ไล่เขากลับไปก็ฉันเห็นว่ามันดึกมากแล้วและพวกเขาก็ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันควรจะได้พักบ้างไม่คิดว่าจะหลับหรอกค่ะขอโทษที่ทำให้คุณวุ่นวาย รู้ตัวก็ดีแล้วทีหลังก็หัดเชื่อฟังคำสั่งกันบ้างเขาตอบด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดและเดินไปถอดเครื่องแต่งกายโยนใส่ตะกร้าหญิงสาวมองชายหนุ่มดึงนั่นถอดนี่อยู่พักใหญ่ก็นึกออกว่าคืนนี้เป็นคืนแต่งงานคืนแรกของเธอเมื่อเห็นเขาถอดเสื้อเหลือเพียงกางเกงสีดำกระชับตัวพันไม้ก็รีบเอ่ยขึ้นคุณจะทำอะไร อมรานหยุดมือหันมามองเจ้าสาวด้วยสายตาที่เธอเห็นแล้วสะบัดร้อนสะบัดหนาว คุณคิดว่าผมจะทำอะไรล่ะเขาย้อนถามเสียงเรียบคุณทำไม่ได้นะ พันไม้รีบลุกขึ้นยืนมือกระชับผ้าห่มคลุมกายไว้อย่างแน่นหนาใบหน้าตื่นตระหนก อมรานกั้นยิ้ม แกล้งตีหน้าตายเมื่อเห็นแก้มนวลเริ่มปรากฏสีชมพูละเลื่อก่อนจะกระจายไปทั่วใบหน้าผมทำอะไรเขาเดินย้อนกลับมาถามพร้อมกับเชยคางมนขึ้นพันไม้นึกถึงสิ่งที่เขาเคยทำกับเธอแก้มนวลที่แดงอยู่แล้วยิ่งแดงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าก็ทำทำเหมือนที่ผ่านมาไงพันไม้อึกอักขัดเขินนึกหาวิธีป้องกันตัวเองแม้รู้ว่าคืนนี้เธอควรทำหน้าที่ของตัวเองแต่เธอยังไม่พร้อมหญิงสาวรีบรวบรวมสติและความกล้าทั้งหมดกลับมา เราสองคนต่างก็รู้ว่าการแต่งงานในครั้งนี้มันคือเกมคุณคงไม่คิดที่จะใช้โอกาสนี้มาหาผลประโยชน์กับฉันหรอกนะพันไม้พูดเมื่อเห็นว่าหยุดการเคลื่อนไหวอีกฝ่ายได้เธอจึงพูดต่อทุกอย่างคือหน้าที่เป็นเกมการเมืองการแต่งงานของเราเกิดขึ้นเพราะความจำเป็นบีบบังคับสำหรับฉันแค่นี้มันก็แย่พอแล้วถ้าต้องนอนกับคุณอีกฆ่าฉันซะดีกว่า พันไม้พูดด้วยน้ำเสียงขื่นปนเจ็บปวดเธอเพิ่งจะเข้าใจว่าการแต่งงานที่ปราศจากความรักมันมีรสชาติแบบนี้เองคำพูดของหญิงสาวทำให้อมรานถึงกับชะงัก ใบหน้าหล่อหม่นแสงลงเล็กน้อย การที่คุณแต่งงานกับผมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเขาถามขึ้นพันไม้เมินหน้าแอบปาดน้ำตาพร้อมกับฝืนพยักหน้าคุณไม่ได้รักฉันทุกอย่างที่คุณทำก็เพื่อผลประโยชน์ของคุณเท่านั้นเธอหยุดแอบมองชีคหนุ่มหวังว่าจะได้รับคำปฏิเสธข้อกล่าวหาแต่เมื่อเขานิ่งเธอจำต้องพูดต่อฉันหวังว่าคุณคงจะเข้าใจหาผลประโยชน์ใช่แล้วค่ะ คนฉลาดอย่างคุณย่อมจะต้องรู้ดีอยู่แล้วว่าฉันหมายถึงอะไร สีหน้าของชีคอมรานแปรเปลี่ยนไป จากผู้ชายกุ้มกลิ่มกลายมาเป็นผู้ชายเย็นชา ดูเหมือนว่าคำพูดของเธอจะใช้ได้ผล เพราะเขาทำเหมือนเธอไม่มีตัวตน และไม่มีความหมายในสายตาเขา คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกนะ ผมรับรองได้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ตราบใดที่คุณไม่เต็มใจ คนอย่างผมไม่เคยบังคับขืนใจใคร และไม่คิดที่จะทำเช่นนั้น ในเมื่อคุณไม่เต็มใจ ผมก็จะไม่บีบบังคับคุณ อมรานพูดประโยคเหล่านั้นออกมาอย่างถือตัว ก่อนจะเดินออกจากห้องนั้นไป คำพูดของเขาแสดงให้พันไม้เห็นถึงความอหังการ และความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของเขา ในเมื่อเธอไม่ต้องการ เขาก็จะไม่บีบบังคับเธอ ประโยคนี้ยังดังก้องอยู่ในหัวของเธอ ราวกับแผ่นเสียงตกล่อง เธอควรดีใจสิถึงจะถูกที่เขาไม่หักหาน้ำใจ แต่ไม่รู้ทำไมจึงรู้สึกเจ็บ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น หลุดออกมาจากปากของเขาอย่างง่ายดาย เขาทำเหมือนเธอไม่เคยมีค่าหรือมีความหมายในสายตาเขา แท้จริงแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเธอกันแน่ ในเมื่อเขาไม่พูด เธอก็ไม่เคยคิดที่จะถามเขาก่อน เมื่อชีคอมรานเดินกลับมาที่ห้องพักของตนเอง เขาพกพาเอาความหงุดหงิดติดตัวกลับมาด้วย พร้อมกับไม่เข้าใจว่าเหตุใดพันไม้ถึงได้แสดงอาการรังเกียจเขาเช่นนี้ ผู้หญิงช่างเป็นเพศที่เข้าใจยากจริง อารมณ์แปรปรวนได้ตลอดเวลา เช้าวันต่อมา สองหนุ่มสาวเผชิญหน้ากันอีกครั้งท่ามกลางบรรยากาศมึนตึงเย็นชา ชีคหนุ่มยังดูสงบ ชีคหนุ่มยังดูสงบ ยากจะจับอารมณ์ความรู้สึกได้ แต่สำหรับพันไม้แย่กว่า เพราะเธอไม่ใช่คนเก็บความรู้สึกเก่ง ใบหน้าสวยหมองคล้ำ ใต้ตามีร่องรอยของการอดนอน แต่ถูกปกปิดไว้ด้วยเครื่องสำอางชั้นดี ตามกำหนดการ ชีคอมราและพันไม้ต้องนั่งรถเปิดประทุนไปตามถนนสายหลัก เพื่อให้ชาวบาลัสที่มารออยู่สองข้างทางได้ชื่นชม และร่วมเป็นสักขีพยานในความรักความหวานของผู้นำที่พวกเขาเคารพรัก พันไม้มีสีหน้าเรียบเฉย ราวกับว่าเธอถูกบังคับให้แต่งงาน ทำให้ชีคหนุ่มถึงกับกระซิบที่ข้างหูเธอ ทำหน้าให้ยิ้มแย้มกว่านี้ได้ไหมพันไม้คุณทำราวกับว่าถูกบังคับให้มาแต่งงานกับผม ทั้งที่คุณเป็นคนเลือกเดินทางนี้ด้วยตัวของคุณเอง ในเมื่อคุณเลือกแล้ว ก็ต้องเดินไปให้สุดทาง และก็ต้องทำให้เนียนที่สุด เพื่อไม่ให้คนอื่นจับความรู้สึกที่แท้จริงของคุณได้ ฉันแสดงละครไม่เก่งเหมือนคุณนี่คะ พันไม้พูดด้วยน้ำเสียงปั้นปึ่งกึ่งงอน แต่ก็ต้องพยายาม อมรานย้ำอีกครั้ง พันไม้หันมาสบตา ก่อนจะตัดสินใจโบกมือให้กับผู้คนที่มารอชื่นชมขบวนรถของคู่บ่าวสาว เต็มพื้นที่สองข้างทางด้วยรอยยิ้ม ขบวนรถขับผ่านไปอย่างช้าๆ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นชีคอมรานและชายาพันไม้อย่างใกล้ชิด ตลอดเส้นทางที่ขบวนรถขับผ่าน จะมีเสียงโห่ร้องแสดงความยินดีแก่บุคคลทั้งสอง ดังขึ้นอย่างกึกก้องต่อเนื่องยาวนาน เมื่อรถขับวนมาจอดหน้าสถานที่ที่จะใช้ประกอบพิธีแต่งงานของคู่บ่าวสาว ชีคอมรานและพันไม้จะต้องเดินบนพรมแดงร่วมกัน เพื่อเข้าไปในห้องที่ใช้ประกอบพิธี ซึ่งมีทั้งแขกผู้มีเกียรติ ตัวแทนจากประเทศต่างๆ ที่เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ ตามคำเชิญของทางการบาลัส ญาติสนิทมิตรสหายของทั้งสองฝ่าย คณะรัฐมนตรีและบุคคลสำคัญระดับประเทศ กองทัพนักข่าวที่ต่างก็พร้อมใจกันมาร่วมงาน เพื่อเก็บภาพความประทับใจของพิธีแต่งงานที่ยิ่งใหญ่อลังการนี้ และนำกลับไปทำเป็นไฮไลท์พาดหัวข่าวพิเศษ ซึ่งเป็นข่าวที่ชาวบาลัสต่างก็ให้ความสนใจ รวมไปถึงประชาชนบางส่วน ที่ได้รับเลือกให้เข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด พิธีการต่างๆดำเนินไปได้ด้วยดีไร้ซึ่งอุปสรรค ท่ามกลางความชื่นชมของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงาน สองหนุ่มสาวได้จดทะเบียนสมรสกันต่อหน้าสักขีพยาน หลังจากนั้นก็ได้ร่วมรับประทานอาหารและถ่ายรูปร่วมกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และจะมีพิธีการส่งตัวคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ หลังจากพิธีการส่งตัวผ่านพ้นไป ชีคอมราได้ลุกขึ้นเดินเข้าห้องน้ำโดยไม่ได้หันมาให้ความสนใจในตัวพันไม้เลยด้วยซ้ำ พันไม้น้ำตาคลอกับการกระทำของผู้ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีของตนเอง เธอเม้มปากและเชิดหน้าอย่างถือดี ก่อนจะเดินกลับห้องพักของตนเอง ในเมื่อเขาไม่สนใจในตัวเธอ เธอก็จะไม่สนใจหรือใส่ใจในตัวเขาเช่นกัน บ่ายวันต่อมา อมราและพันไม้ได้เดินทางไปที่สนามบิน เพื่อไปส่งบิดาและมารดา ซึ่งจำเป็นต้องรีบเดินทางกลับเมืองไทยก่อนกำหนด เพราะอาการภูมิแพ้ฝุ่นทะเลทรายของมารดากำเริบขึ้น แทนไทยและญาติสนิทมิตรสหายที่เดินทางมาร่วมงานแต่งงานของพันไม้ จึงตัดสินใจเลื่อนการเดินทางกลับเมืองไทยพร้อมกัน พันไม้เดินเข้าไปกอดบิดามารดาของตนเองด้วยน้ำตานองหน้า จากกันครั้งนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้มีโอกาสพบกันอีก ร้องไห้ทำไมลูก พ่อกับแม่ไม่ได้จากไปไหนไกลสักหน่อย ถ้าพายคิดถึงเราก็ชวนท่านชีคเดินทางกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่เมืองไทย มารดาของพันไม้เอ่ยขึ้น พายแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็ต้องทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ จะมาร้องไห้ตามพ่อแม่เหมือนตอนเด็กๆได้ยังไงกันจริงไหม ผู้เป็นพ่อเอ่ยกับบุตรสาว ก่อนจะหันไปฝากฝังลูกเขยที่ยืนอยู่ไม่ห่าง เราขอฝากพายไว้กับท่านชีคด้วยนะครับ ถ้าซนหรือพยศมากนักแล้วก็ ขอแนะนำให้รีบมีลูกด้วยกันไวๆ รับรองว่าวิธีนี้จะขจัดปัญหาเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน ผมจะทำตามคำแนะนำของคุณพ่อครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะดูแลพายให้ดีที่สุด รักกันให้มากๆ แล้วก็รักกันให้นานๆ หนักนิดเบาหน่อย ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะจ๊ะ พายโชคดีที่ได้นายเป็นสามี ส่วนนายดับเบิลเฮงที่ได้ตัวแสบประจำบ้านไปป่วนจัสตินพาเลต แทนไทยเข้าไปจับมือชีคอมราน ซวยต่างหาก พันไม้ค้อนควัก ก่อนจะพึมพำกับตัวเองเบาๆ พูดอะไร ผมได้ยินนะ อมรานก้มตัวลงกระซิบข่มขู่ พลางโอบบ่าเล็กของคนที่ยืนอยู่ข้างกาย พันไม้เม้มปากแก้มแดง ลืมไปว่าเขาหูดีแค่ไหน อยากจะขยับหนีแต่ติดที่ว่าพ่อกับแม่และแทนไทยมองทั้งคู่อยู่ จึงได้แต่ฉีกยิ้มเป็นการกลบเกลื่อน เพราะในสายตาของคนภายนอกคงคิดว่าเขาหยอกล้อภรรยาเป็นที่รัก แม่ดูสิครับตัวแสบของเราก็อายเป็นกับเขาด้วยแทนไทยไม่รู้ความในของสองหนุ่มสาวเอ่ยล้อพันไมล์กระทืบเท้าถือโอกาสผละออกจากอ้อมแขนแกร่งเดินไปกอดมารดาอีกครั้ง แม่คะพี่แทนแกล้งพายจัดการเลยค่ะเฮ้อเข้าใจเล่นนะเราแสดงบทเมียผู้อ่อนแอช่วยตัวเองไม่ได้ต่อหน้าสามีโอ้ยเขารู้กันหมดแล้วว่าเราน่ะม้าสามพยศลิดแยะยิ่งกว่าอะไรพี่แทนพันไมล์เรียกเหลือบมองชีคหนุ่มเห็นเขามองมายิ้มยิ้มก็ยิ่งโกรธแทนไทย ตัวเองกลับบ้านทิ้งเขาไว้คนเดียวยังจะมาพูดดีอีก เฮ้อทิ้งไว้คนเดียวที่ไหนได้ผัวมาตั้งคนคราวนี้พันไมล์ทนไม่ไหวเดินไปทุบพี่ชายเป็นพลวันสองพี่น้องวิ่งไล่ตีกันจนเสียงเรียกดังขึ้นพอแล้วแทนเลิกเล่นได้แล้วบิดาเอ่ยปรามสองพี่น้องที่หยอกล้อกันเล่นราวกับเด็กๆทั้งสองเดินโอบไหล่กันเข้ามาใบหน้าพันไม้ระบายยิ้มสดชื่นแต่เมื่อเงยหน้ามองพี่ชายอีกครั้งดวงตาก็เริ่มแดงเลือดขึ้นอย่างไม่อาจควบคุมได้แทนไทยเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้แต่เขามีกิจการในเมืองไทยที่จะต้องกลับไปดูแลหลังจากทิ้งมาผจญภัยอยู่ที่บาลัสนานร่วมเดือนนี่ก็เลยกำหนดการกลับเมืองไทยจากที่คาดไว้แต่เดิมนานมากแล้ว เอาน่าเดี๋ยวพี่เคลียร์งานที่บริษัทเสร็จเมื่อไหร่พี่จะรีบกลับมาเยี่ยมเราทันทีแทนไทยพูดปลอบใจน้องสาวพี่แทนสัญญาแล้วนะคะว่าจะรีบกลับมาเยี่ยมพายที่นี่ห้ามผิดสัญญาที่ให้ไว้เด็ดขาดพันมายิ้มหน้าบาน พี่สัญญาหลังจากเคลียร์งานที่บริษัทและปัญหายุ่งๆในชีวิตเรียบร้อยเมื่อไหร่จะรีบกลับมาเยี่ยมพายทันทีแทนไทยพยักหน้าน้องสาวฝืนยิ้ม จำต้องปล่อยมือพี่ชายอย่างจำยอม ถ้ายังกังวลอีกครั้งหน้าพี่จะชวนเพื่อนของพายมาเยี่ยมพายที่บาลัสด้วยดีไหม ขอบคุณค่ะพี่แทน ไม่เคยคิดเลยว่าจากเมืองไทยมาครั้งนี้ พายจะไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกพันมายิ้มหน้าละลื่นพูดอะไรเป็นลางแบบนั้นสามีเรารวยจะตายบินไปเช้าเย็นกลับเงินในคลังก็ยังไม่ยุบเลยแทนไทยแซวน้องสาวพันไม้หัวเราะเห็นดังนั้นจึงยื่นมือไปลูบศีรษะทุยของน้องสาวเบาๆเป็นชายาแล้วก็ลดความทะมนลงซะบ้างแล้วก็ควรทำตัวให้เรียบร้อยสมกับตำแหน่งชายาของชีคอมรานคนเขาจะได้นับถือและยำเกรงเราเข้าใจไหมเขาปรามตามประสาพี่ชายที่แม้น้องสาวจะแต่งงานไปแล้วก็ยังอดห่วงไม่ได้ อืมพันไม้รับคำ พี่แทนถึงบ้านแล้วต้องโทรมาบอกพายนะได้ถ้าพี่เดินทางถึงเมืองไทยแล้วจะโทรมาบอกแต่พี่อยากให้พายเปิดใจคุยกับอมราน ได้ยินพี่ชายพูดดังนั้น พันไม้ก็ชะงักเท้าแล้วหยุดมอง จะให้พายคุยอะไรกับเขาคะพี่แทนทุกวันนี้แม้แต่หน้าของพายเขายังไม่อยากมองเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในครอบครัวของพาย พี่ก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่าย แต่เขาหยุดมองพันไม้หน้าตาจริงจัง พี่มั่นใจว่าอมรานจะต้องมีความรู้สึกพิเศษกับพายแน่ พี่รู้ดีว่าคนอย่างเขาไม่ยอมแต่งงานง่ายขนาดนี้หรอก ถ้าเขาไม่มีใจให้พาย คืนไม่ยอมก็หลุดจากตำแหน่งเท่านั้นน่ะสิ หญิงสาวเชิดหน้าพูดด้วยน้ำเสียงแดกดัน เรื่องแค่นั้นทำอะไรอมรานไม่ได้หรอก ชีอมรานไม่ใช่คนที่ใครจะมาบังคับให้เขาทำอะไรได้ตามแต่ใจหรอกนะพาย ยกเว้นแต่ว่าเขาจะเต็มใจทำ แทนไทยขมวดคิ้ว พูดย้ำอีกครั้งด้วยน้ำเสียงจริงจัง ก่อนจะยึดไหล่บางของน้องสาวไว้มั่น โน้มตัวไปบอกอีกครั้งว่า คุยกับเขาซะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป พันไม้ฟังแล้วก็ได้แต่เหลือบมองชีคหนุ่มผู้เป็นสามีราวกับชั่งใจ แต่เมื่อเห็นสีหน้าเย็นชาเป็นน้ำแข็งขั้วโลกเหนือของเขา พันไม้ก็ได้แต่ลอบถอนใจและบอกกับตัวเองว่า งานนี้พี่แทนคิดผิดชัวร์ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ใน อี พี หน้า เหมือนเช่นเคย ไม่ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของนุชด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความสนุกไปพร้อมกัน สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ